สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นเนาะวันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆไปทำซุปเห็ดฟางค่ะ สูตรทำขายหน้าร้านเนาะพาตามไปดูวัตถุดิบกันเลยว่ามีอะไรบ้างตามเจ๊วุ้นมา อ่าวันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆมาทำซุปเห็ดฟางเนาะอันนี้เราทำเอาเห็ดฟางไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็เอามาต้มเนาะ เอามาต้มแบบนี้เลยนะอ่าวันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆมาทำนี่ค่ะ ซุปเห็ดเนาะอันนี้ เป็นเห็ดฟางค่ะเจ๊วุ้นได้มาเนาะนี่ซื้อมาสองกิโลแต่แบ่งไปผัดนะนี่ประมาณโลกว่าๆเอาไปต้มนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วไปต้มนะ ใส่นี่ค่ะปลาซาบะปลาซาบะนี่สามตัวนะเจ๊วุ้นแกะไว้ พร้อมพริกขั่วค่ะพริกขั่วแบบนี้นะหอมกระเทียม แล้วก็พริกค่ะขั่วแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพริกป่นค่ะ เพื่อความแซ่บเนาะใส่พริกป่นด้วยของเจ๊วุ้น เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาร้าค่ะปลาร้าเป็นกระปุกแบบนี้ของเจ๊วุ้นนะน้ำปลา อันนี้ค่ะผงชูรสค่ะผงนัวใครไม่ใครไม่ทานไม่ใส่นะผงนัว อันนี้อันนี้ค่ะเป็น รสดีค่ะ นี่ผงนัวนะ อันนี้เป็นเกลือค่ะ อันนี้มะนาวคั้นสดเจ๊วุ้นคั้นและใส่ถุงใส่ใส่ขวดไว้แบบนี้นะ คั้นแล้วก็ใส่ไว้แบบนี้นะคะ อ่ะไปไปดูวิธีการตำกันเลย นี่ค่ะก็จะมีผักพวกนี้นะคะหอมแขกเนาะ หอมแดงหอมแขกแล้วก็นี้ต้นหอมค่ะใบสะระแหน่นะ อันนี้ค่ะใบเลื่อย หั่นไว้แบบนี้เลยนะเจ๊วุ้นหั่นแบบว่าใส่หลายอย่างค่ะใส่ลาบด้วยเนาะแบบนี้ หั่นไว้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้เจ๊วุ้นจะใช้เครื่องทุ่นแรงนะไม่ตำ เราทำหลายอย่างเนาะทำหลายอย่างเราปั่นเลยค่ะ ค่ะเจ๊วุ้นปั่นแบบนี้นะหยาบๆอย่างนี้นะไม่เอาละเอียดมากเนาะ เพื่อความเร็ว <laughs> ถ้าเราทำขายต้องด้วยความเร็วด้วยค่ะ ไม่ได้ทำอย่างเดียวเนาะน้ำพริกนี่ก็ที่ร้านนะเกือบสิบอย่าง แต่ว่าสลับกันค่ะไหนหมดก็ทำเนาะ เสร็จแล้วนี่ค่ะปลาที่เราแกะไว้ใส่ลงไปเลยอันนี้เจ๊วุ้นใช้สามตัวนะอันนี้เขาเรียกปลาซาบะ เดี๋ยวฉีกฉีกใส่เป็นอีกค่ะ ถ้าเราใส่เป็นอย่างนั้นเลยมันจะตำช้าฉีกฉีกเป็นชิ้นๆของเจ๊วุ้นจะไม่ไม่ได้เน้นเละมากนะคะซุป ซุปเห็ดค่ะหน้าเห็ดอะไรถูกเจ๊วุ้นก็ชอบเอามาทำเหมือนกันลูกค้านิยมเหมือนกันค่ะซุปเห็ดเนาะ ใส่ปลาหอมดี อร่อยค่ะ มันก็จะมีความแบบ นัวๆมันๆของปลา เดี๋ยววุ้นจะใส่ปลาเยอะ เน้น เน้นเนื้อ <laughs> เจ๊วุ้นเน้นเนื้อ ถ้าใส่ปลาน้อยมันจะไม่อร่อยนะ เจ๊วุ้นว่านะ ความรู้สึกของเจ๊วุ้นเนาะ ก็แล้วแต่นะ เพื่อนๆชอบแบบไหนก็ใส่ลงไปค่ะ ตำค่ะ ตำให้พริกกับเอ่อ ปลาของเราเนาะเข้ากันดี พอปลาเรา เริ่มแหลกแล้วเนาะใส่ เห็ดลงไปค่ะ แล้วค่อยใส่ลงไปนะ ตอนเราต้มเสร็จแล้วก็คั้นน้ำออกด้วยนะคะ จะได้ไม่เอาน้ำเยอะเนาะแห้งๆ ใส่ลงไปเลย ใส่แล้วก็ตำไปเลยค่ะ เนื้อปลาของเรา ป่นเห็ดหรือว่าซุปเห็ดเนาะบางคนเรียกป่นบางคนเรียกซุปอะเรียกไม่เหมือนกันนะ นี่ค่ะ พอเนี่ย ป่นกับเนื้อปลาเราเข้ากันดีแล้วนะเจ๊วุ้นจะปรุงแล้วนะ ปรุง วิธีทำให้มันแบบดูหน้าตาน่ากินนะพริกป่นใส่ลงไปเลยค่ะเจ๊วุ้นจะใส่ สองกระบวยเอ้ยกระบวยครึ่งค่ะใส่ลงไป ก็ตามด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะนิดหน่อยนะ ผงนัวค่ะ หนึ่งช้อนค่ะใส่ลงไปเลย ใครไม่ทานไม่ใส่นะคะไม่ว่ากันเนาะเจ๊วุ้นทำขายใส่จ้ะ อันนี้น้ำปลาจ้ะ น้ำปลานี่เจ๊วุ้นจะใส่สองประมาณ สองช้อนโต๊ะเนาะใส่ลงไป เสร็จแล้วนี่ค่ะ น้ำปลาร้าขาดไม่ได้ ซุปเห็ดต้องใส่นะน้ำปลาร้า เจ๊วุ้นจะใส่ สามทัพพี ใส่ลงไปเลย ส่วนน้ำมะนาว นี่ค่ะ น้ำมะนาวใส่ ประมาณสองช้อนโต๊ะพอใส่ไปอย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวเราจะใส่มะนาวลูกด้วยเนาะ ชิมก่อน เวลาเราทำอาหารน่ะ ชิมค่ะ รสชาติมันจะได้อร่อยเนาะถูกใจเรา ถ้าเราดูแล้วเราแบบทำตามเลยบางทีเครื่องปรุงไม่เหมือนกัน วัตถุดิบไม่เท่ากันก็ไม่อร่อยนะ ชิมค่ะ อย่าเพิ่งด่วนใส่ปั๊บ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 แบบ เราต้องชิมด้วยรสชาติเนาะ พอดีหรือยัง รสชาติขาดอะไร เปรี้ยวเค็มหวานเราต้องการแบบไปทางไหนเนี่ยต้องชิมนะ ถ้าไม่ชิมไม่อร่อยนะบอกเลยกับข้าว เจ๊วุ้นทำทุกวันก็ยังชิมเลยค่ะ อันนี้ค่ะ ใส่ลงไปเลย หอมแขก ซุปนะ ต้นหอมใส่ลงไป เจ๊วุ้นก็จะใส่ไปเรื่อยไปเรื่อยค่ะ ซุปเห็ดหรือว่าป่นเห็ดเนาะใส่ลงไปค่ะ ใส่ใบสะระแหน่ลงไปด้วย เดี๋ยวเราจะใช้ทัพพีคลุก จะได้ไม่เละมาก อยู่ที่เราชอบเลยนะผักอะ ที่เราชอบจริงๆใส่ได้หมด ซุปเห็ดป่นเห็ดอร่อยมากเลยค่ะเพราะว่า เนื้อปลาเนาะได้เนื้อปลาช่วย เนื้อปลาก็มีความเค็มกับเอ่อเค็มๆมันๆเนาะปลาซาบะ อร่อยนะเพื่อนๆเจ๊วุ้นชอบกิน เอามาใส่ป่นเนี่ยเข้ากันมาก ซุปเห็ดของเราเสร็จแล้ว เจ๊วุ้นเทให้ดูเลย นี่ค่ะเจ๊วุ้นหน้าตาไม่ลืมนะเจ๊วุ้นเนี่ย มีพริกด้วย เวลาเราตักใส่ถุงนะใส่พริกไปให้เขาด้วยนะคะซุปเห็ดเนี่ยอร่อยนี่วางนี้ลงไปค่ะหน่อยนึงเนาะ นี่ไงซุปเห็ดของเจ๊วุ้นหน้าตาน่าทานมากเลย อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆรสชาติพอดีเลยเนาะไม่ต้องแบบว่า ความเห็ดเห็ดเขาก็มีความอร่อยของเขาอยู่แล้วแหละมันจะมีความหนึบหนึบ ปลาก็มีรสชาติของเขาอยู่แล้วแล้วก็เราก็แค่ปรุงปลาร้ามะนาวน้ำปลาลงไป น้ำปลาเจ๊วุ้นไม่ใส่เลยนะเพราะว่ารสชาติดีแล้วพอดีเลยคือไม่เค็มแล้วเพราะว่ามันเค็มมาจากปลาร้า แล้วก็เนื้อปลาของซาบะเนี่ยเขาก็จะมีความเค็มของเขาอยู่แล้วเนาะไม่ต้องใส่ค่ะ ถ้าเราใส่มันจะเค็มเค็มไปเลยเพราะเราใส่เกลือด้วยนะแทนเกลือ นี่อร่อยมาก หน้าตาน่าทานมากเลย เดี๋ยวเจ๊วุ้นไปตักให้ดูเอ่อซุปเห็ดเนี่ยเจ๊วุ้นจะตักแค่ถุงละยี่สิบนะ ตักเหมือนกับป่นพวกป่นปลาทูพวกอะไรเงี้ยค่ะตัก ตักขายถุงละยี่สิบบาทถ้าลูกค้าจะซื้อผักเขาก็ซื้อสิบบาทเลยเงี้ย แบบนี้เลยจ้ะ อันนี้เจ๊วุ้นก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ซุปเห็ดเนาะซุปเห็ดฟางเนาะใส่ปลาปลาซาบะเจ๊วุ้นก็จะมาตักให้ดูนะเจ๊วุ้นตักแค่ยี่สิบบาทนะคะ ซุปเห็ดเนาะ อันนี้ใส่ถุงเบอร์ห้าคูณเก้านะคะ ถุงเล็กเนาะ ถ้าเราทำซุปอะ จากประมาณนี้เอาพริกใส่ให้เขาด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราเอานี่เลยค่ะนี่ใบสะระแหน่นะใส่เข้าไปด้วยค่ะเพื่อความสวยงามเนาะ ขายยี่สิบบาทเจ๊วุ้น อันนี้เจ๊วุ้นก็มาตักให้ดูนะคะซุปเห็ดถุงละยี่สิบบาทเนาะเจ๊วุ้นก็จะไปแล้วนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะสวัสดีจ้าไปแล้ว